วิธี format อ่า reset factory reset soundcraft si impact นะครับ กดสวิตช์เปิดพร้อมจิ้มปุ่มนี้นะครับนี่จิ้มปุ่มนี้ค้างแล้วก็กดสวิตช์เปิดนะครับ ผมเอาปากกาจิ้ม แล้วก็กดสวิตช์เปิดนะครับ อ่าเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ยังค้างอยู่ รอจนกว่าหน้าจอจะติดนะครับ เนี่ย แล้วก็ปล่อย นะ จากนั้นกดปุ่ม แอล อาร์ Mono เอฟ เอ็กซ์ หนึ่ง พร้อมกันนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กด format เอส ดี card นะครับ format เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่ เรียบร้อยครับ เป็น Factory Reset จาก Ouisoundman นะครับ